คู่แรกครับมวยมันในคู่แรกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจทุกสัปดาห์แล้วครับเป็นการเจอกันระหว่างปืนกลสรัตนลุ่งโลจน์นะครับฝ่ายแดงเจอกับเพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์ครับฝ่ายน้ำเงินพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์
ปล่อยตัวมาในยกที่สามปืนกลนี่กระโจนเข้าหาเลยนะครับปล้ำในตีเข่าไม่สนนะครับถึงแม้ว่าเพชรแม่โจ้นี่วงในจะเหนียวจะแข็งแรงแต่วันนี้มาดูนะครับวงในเอาเพชรแม่โจ้จับจับได้เปรียบนะครับเริ่มจะเด้งตีได้เหมือนกันโอ้ตีได้ไปสองดอกนี่กรรมการแยกก่อนครับ
อ่าล็อกเมื่อสักครู่น่ากลัวเลยนะครับเพชรแม่โจ้เอาละครับยกนี้นี่ประลองกำลังวงในกันบ้างครับดูเหลี่ยมการจับดูเหลี่ยมการล็อกครับอ่ามวยเข่านี่เก่งไม่เก่งไม่ต้องดูอะไรครับยังไม่ทันตีก็เห็นได้ว้าวแข้งไปอ่าวงในดูจับครับดูเหลี่ยมนี้มาตอนนี้นี่จับแทงไปอ่าบิดกันไปบิดกันมาเค้นกันไปเค้นกันมาครับ
อ้าวตอนนี้ครับมาสงครามเข่าเสียบต่างคนต่างเสียบโอ้โห นี่ครับไฟแดงขุนเข่าจากเมืองปราสาทสายฟ้าน้ำเงินขุนเข่าเมืองชาละวันมาตอนนี้ขยับมาเปลี่ยนเป็นปืนกลครับตอนนี้เปิดเกมเดินเข้าใส่ก่อน
เรียกว่าคู่นี้นะครับใครชิงจังหวะจับได้ก่อนขึ้นบนได้ก่อนนี่ดูว่าจะจับได้เปรียบตอนนี้เป็นโอเพชรแม่โจ้เริ่มจะล็อกปล้ำในแล้วก็ตีได้เหมือนกันไม่สนปืนกลพยายามจะเบียดเข้าหาดูจังหวะการจับนี่นะครับโอ้โห เล่นว่าไล่แขนนะครับแล้วก็จับได้ดีเพชรแม่โจ้เริ่มจะตีได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยครับสามยกที่ผ่านมาว่าเดือดแล้วนะครับยกนี้จะฉายแววเดือดยิ่งกว่านะครับโอ้ปล่อยตัวออกมาปืนกลนี่กระโดดตะคุบเหมือนเดิมนะครับปล้ำในตีเข่าแล้วก็ได้เหลี่ยมบิดเหลี่ยมกระตุกแล้วก็แทง เพชรแม่โจ้ก็ไม่สนแล้วครับตอนนี้ชิงเดินเริ่มจะปล้ำในตีโอ้โหแต่ว่าดูจังหวะเหลี่ยมเข่าตอนนี้ ปืนกลนี่ดูว่าจะได้เหลี่ยมมาช่วยแล้วครับ
อ่ะตีกันไปครับตีกันไปครับยกที่แล้วนี่เน้นเข่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ยกนี้ก็ยังเน้นวงในเป็นหลักครับมาดูเหลี่ยมจับโอ้แกล็อกเหนียวจริงๆครับปืนกลแต่ว่าเพชรแม่โจ้ก็ไม่มียอมนะครับของฟรีไม่มีบนโลกอ่ะวงในมายัดกันไปตีกันไปบิดไปบิดมาตีคืนครับเพชรแม่โจ้
เอานี่ครับโอ้โห มานี่ครับมาเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินเดี๋ยวแดงเดี๋ยวน้ำเงินนี่ครับเสียบเข้าไปปืนกลเพชรแม่โจ้ อือหือปืนกลเข็นลงมา อ่ากรรมการแยกครับ
ดูว่าจังหวะปล้ำในเหลี่ยมเข่าปืนกลนี่จะแข็งแรงแล้วก็มีเหลี่ยมนะครับเพชรแม่โจ้นี่เบียดอย่างเดียวจะชนนะครับไม่มีอาวุธนำนะครับจะเข้าไปคล้องเลยดูโอ้โหมาโดนบิดเหลี่ยมลูกนี้ลงกลิ้งไปอีกครับโอ้ยเหลี่ยมนี่เหลือเกินจริงๆนะครับ เพชรแม่โจ้ก็ไม่ยอมนะครับเอาพี่เลี้ยงนี่สั่งต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวไปปล้ำอีกแล้วนะครับจังหวะการปล้ำนี่ผมดูว่าเหลี่ยมเป็นรองแล้วตอนนี้ความแข็งแรงก็ดูเป็นรองครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับไฟนี้ของปืนกลสอรัตนรุ่งโรจน์นะครับ อ่ะยังไม่ยอมครับเสียเมสั่งลุยครับเพชรสุภานันท์สั่งลุยครับอ่ะ กว่าจะกว่าจะไปตีเขาโดนไปก่อนครับอ่ะยังยังมีความพยายามอยู่นะครับ
ฝ่ายน้ำเงินนะครับยกสุดท้ายนี่มียาฉีดเพิ่มเป็น สองแสน บาททีมงานนี่บอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวพอเบียดเข้าไปนี่ปืนกลก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับไม่ให้เพชรแม่โจ้นี่ต่อยหมัดฟันศอกได้ตามที่ทีมงานนี่กำชับมานะครับแต่ว่าเวลายังเหลือนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ไม่ยอมเบียดเข้าไปเอาโอ้ไปปล้ำไหนนะครับ
ยี่สิบกำปั้นนะครับให้เพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์ครับถ้าสามารถพลิกเกมกลับมาเป็นผู้ชนะได้นะครับ แต่ว่าปืนกลวันนี้นี่โอ้โหต้องบอกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับ โดยเฉพาะวงในเนี่ยจังหวะล็อกนี่ว่าเหนียวจริงๆครับอ่ะใกล้ๆครับงัดศอกมาครับพยายามจะใช้ของแหลมครับมาแต่จังหวะไล่แขนเนี่ยครับมันไม่มีจังหวะสวิงเท่าไหร่ครับ
นี่ครับมาเหลืออีกหนึ่งใบนะครับใบสุดท้ายหันไปชูมือให้ทางมุมแดงครับมุมแดงปืนกลครับสรัตนรุ่งโรจน์เอาชนะคะแนนย้ำแค้นเพชรแม่โจ้เพชรสุภานันท์ไปแบบสนุกเลยครับรับชมกันต่อนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงมวยมันในคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างเจริญเงินบุญลานามวยไทยฝ่ายแดงนะครับ พบกับเพชรพันล้าน fighter มวยไทยฝ่ายน้ำเงินพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์
ยกสามนี่ออกมาชกตั้งรับเหมือนเดิมนะครับเพชรพันล้านเจริญเงินนี่ไม่สนเบียดเข้าไปออกมาโอ้ยเพชรพันล้านมีแข้งซ้ายหน้านี่ถือว่าเป็นอุปสรรคเหมือนกันนะครับดีดเข้าไปแต่ละดอกนี่จะเข้าเป้าตลอดเจริญเงินนี่ไม่มีบังนะครับแต่ว่ามีบวก นี่นะครับเบียดเข้าไป เจริญเงินยังไม่สนนะครับขยับเข้าไปมีหมัดด้วยโดนซ้ายอีกแล้วนะครับ
อ่ะวันนี้เกมบุกเป็นของกางเกงสีแดงครับวันนี้เพชรพันล้านต้องมาใช้จังหวะสองนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเพชรพันล้านนี่เปิดเกมชวนทะเลาะในครับอ่าวันนี้ต้องต้องถอยตั้งรับก่อนเลยนะครับเพราะว่าเจริญเงินแกบุกหนักจริงๆครับยกนี้ยกสามยังเดินไม่หยุดแข้งขวาไปครับอ่าเพชรพันล้านตั้งตั้งป้อมอ้าวแข้งซ้ายคืนไปอยู่ที่ว่าใครจะชั่วโอ้โหหมัดแม่เหวี่ยงมาจากด้านหลังน่ากลัวเลยครับ
โอ้โหนี่ครับอ่าที่เขาบอกเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับเจริญเงินโอ้แต่ว่านี่ครับมาประเภทสวยงามหนักแรงก็อยู่ที่น้ำเงินเหมือนกันเอาคืนครับ
ยังใกล้เคียงกันมากนะครับแดงได้ลูกเปิดเกมครับน้ำเงินได้ลูกเนื้อเนื้อเน้นๆอ่ะเหมือนจะขยับเดินโอ้แม่บวกหมัดหน้าสั่นไม่เหมือนกันครับ
นี่ครับมวยมันวันศุกร์ ทู ฟอร์ ยู ครับหนุ่มโบ๊ทมาจัดแบบนี้ครับโอ้โห ไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ว่าใส่แล้วใส่กันบนเวทีไฟแลบเลยครับโอ้ย
เอาแล้วครับเรียกว่าแลกกันเจ็บๆทั้งนั้นนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดต่างฝ่ายนี่ต่างไม่มีใครยอมใครยกที่สามนี่โอ้โหเกมเดือดยังกับยกท้ายๆเลยนะครับเบียดใส่กัน มาดูเจริญเงินเบียดเข้าไปวงในตีเพชรพันล้านนี่ก็เข่าอาชีพเดิมอยู่แล้วนะครับมาดูความแข็งแรงตอนนี้มาพยายามจะบิดจะเทนะครับแต่โอ้แต่ยังเทไม่ได้
สนุกตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกินนะครับหมัดโอ้แลกกับแข้งครับแหมถ้าต่อยไม่โดนนี่พลาดโดนแข้งซ้ายเอาหมัดไปอ่าเพชรพันล้านวันนี้นี่รอบวกครับ อ่ามาใช้ฝีมือนะครับแต่ว่าเจริญเงินนี่ไม่สนใจจะใช้ฝีมือใช้ไปชนอย่างเดียวเอาเตะล่างครับแม่เกี่ยวแล้วเตะล่างเดินต่อครับเจริญเงิน
มาเดินกึ่งเดินกึ่งวิ่งแล้วครับมุมแดงเจริญเงิน
อ่ะเจริญเงินขยับหาช่องครับเอาหมัดหมัดแม่ต่อยต่อยหมัดโอ้เอาเอาเอาแม่อย่าทำท่าตกใจนะครับเจอหมัดของเจริญเงินเข้าไปครับ
เอาแม่ยิ่งชกยิ่งคึกยิ่งชกยิ่งคึกครับเจริญเงินว่าแต่ว่าเพชรพันล้านครับมาชั่วโมงบินสูงไม่มีตกใจไม่มีตกใจครับโอ้โหแต่ว่ามามาที่มาเป็นชุดเลยครับเจริญเงิน
โอ้โหเกมนี้บีบหัวใจเหลือเกินนะครับเจริญเงินนี่เบียดเข้าไปต่อยหมัดและทำได้ดีนะครับพยายามจะเบียดแล้วก็ปล้ำในด้วยโอ้โหเอาเลยครับเพชรพันล้านจะไปตั้งรับเยอะๆไม่ได้ต้องโต้นะครับเจริญเงินนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาอีกแล้วโอ้ยจะหักเขานี่ปาล้มได้เองนะครับเจริญเงิน
ล้มไปอยู่ด้านล่างนะครับโอ้โหคู่นี้นี่ไม่รู้ว่ากี่ตลบต่อกี่ตลบแล้วนะครับมีดีคนละอย่างอ่าแดงได้ได้ลูกเดได้ลูกขยันโอ้โหหมัดหมัดหมัดมาลอยหน้าลอยตาไม่ได้เพชรพันล้านเอาโอ้บวกแข้งซ้ายเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างเดี๋ยวบนเดี๋ยวล่างมาแต่ดูครับมาแข้ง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  ซ้ายเข้าไปโอ้โหนี่ครับมาชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนครับแฟนๆ
คู่นี้ถือว่าสถานการณ์นี่ชิงดำกันไกลๆนะครับเจริญเงินนี่เดินเบียดตั้งแต่ต้นยกนะครับชนอย่างเดียวโอ้โหมีอาชีพมาเยอะด้วยเบียดเข้าไปโอ้ยเอาเลยครับมาซ้ายทิ่มเข้าไปเอาหยุดไม่ได้นะครับโอ้ยเริ่มจะแรงขึ้นมาเพชรพันล้านเพชรพันล้านโดนหมัดเข้าไปนะครับแต่ว่ายังมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้แต่เจริญเงินนี่โอ้โหเวลามานี่มาเป็นชุดจริงๆดูนะครับตีเอาโอ้โหเกมการชกนี่ถึงตอนนี้ถือว่าเบียดกันอีกครั้งแล้วครับ
แพ้ชนะไม่มีใครรู้ครับแต่ว่าทั้งคู่นี่สู้กันแบบนี้เชื่อว่าจบยกสุดท้ายต้องมีเสียงปรบมือครับอ้าวยังเดินอยู่เจริญเงินมาศอกอ้าวเพชรพันล้านพยายามจะล็อกล็อกไว้ก่อนครับล็อกเพื่อเพื่อเก็บอาวุธกรรมการอ่ามาแยกแยก ได้ลุ้นทุกเสี้ยววินาทีครับ อ่าระฆังยกสุดท้ายไม่ดังนี่ อ่ายังยังไม่มีเอาเอาหมัดไปอีกทีหนึ่งครับว่าแกมาทุกอย่างจริงๆครับเจริญเงินมีเข่าลอยมีหมัดอะไรมาไปมาชุดใหญ่เลยครับ
โอ้โหอีกหนึ่งนาทีครับอีกหนึ่งนาทีตอนนี้ที่สนามมวยนานาชาติรังสิตนี่สถานการณ์นี่โอ้โหเสียงอื้ออึงเสียงอื้ออึงมาเผลอๆจะต้องวัดกันเม็ดสุดท้ายหมัดสุดท้ายแข้งสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เอาวงในมาใครตีใครใครตีใครครับ
โอ้ โอ้โหในช่วงปลายยกนี่เจริญเงินก็ออกแข้งกระโดดเข่าลอยนะครับแล้วก็มาปล้ำในตีเข่าตอนตอนนี้นี่ต่างฝ่ายนี่ต่างจะมั่นใจแล้วนะครับดูนะครับหันไปทางไหน โอ้เป็นทางด้าน เพชรพันล้านนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเฉียดฉิวนะครับ ครับมาตามกันต่อนะครับคู่รองของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตากับก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทราในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ปล่อยตัวมาในยกที่สามก้องกุลานี่เริ่มจะใช้ความสดนะครับแล้วก็รูปร่างที่ได้เปรียบ เบียดเข้าไปออกแข้งซ้ายต่อยซ้ายรุ่งเรืองเล็กก็มีแข้งขวาคอยโต้คืนสวยๆเหมือนกันนะครับเกมการชกถึงตอนนี้ก็ยังคู่ขี้สูสีนะครับเอาเลยครับแข้งขวาเริ่มทำงานได้ดีรุ่งเรืองเล็กก้องกุลาขยับเข้าไปซ้ายวืดอีกแล้วครับ
อ้าวขยับไปเรื่อยฝ่ายแดงรุ่งเรืองเล็กน้ำเงินก้องกุลา
เรียกว่าโต้คืนก็สวยๆทุกดอกนะครับเกมการชกเอาอีกครับโดนอีกแล้วโอ้โหยกนี้ออกมานี่ก้องกุลานี่แข้งซ้ายนี่วืดเยอะนะครับแล้วก็มาโดนโต้คืนสวยๆเกมการชกก็ยังคู่ขี้ยังเบียดกันอยู่นะครับในช่วงปลายยกที่สาม
อ้าว
รุ่งเรืองเล็กอ้าวอีกแล้วนะครับดึงนิดเดียวนี่หลุดเลยครับ
อ้าวก้องกุลาน้ำเงินซ้ายซ้ายไปซ้ายไปรุ่งเรืองเล็กมาสีหน้าแววตา <laughs> ดูดิดูดิอ้าวออกมาออกข้างนิดนึงเหมือนกับเลิศศิลานะต่อยแบบนี้เหมือนกับเลิศศิลาชุมแพทัวร์ว่างั้นเถอะไปเอาขวาของสวยรุ่งเรืองเล็กนะครับน้ำเงินก้องกีฬาเอ้ายังไล่ไม่ชนกันเอาซ้ายไปโอ้ยเตะกลางหลังลงนั้นประตูไปถ้าแตกนี่รับไปเลยเข็มละห้าร้อยบาทจากไตซินด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้ว่าใครจะได้สวัสดิการไหมหรือเปล่า <laughs> ตัดไม่ล้มด้วยครับ
มาดูกันยกที่สี่นะครับรุ่งเรืองเล็กนี่รุ่นพี่นะครับอาศัยความเก๋าความรวดเร็วมีแข้งขวานะครับโอ้โหเรียกว่าดักออกสวยๆก้องกุลาต้องเดินให้เร็วนะครับทีมงานนี่กำชับเลยนะครับบอกให้เดินให้ชนอย่างเดียวแต่ว่าแข้งซ้ายนี่ยังไม่เข้าเป้านะครับดูโอ้โหรุ่งเรืองเล็กนี่คอยบังคอยเก็บนี่นะครับแล้วก็โต้คืนตลอดมาดูกันที่วงในโอ้ยเริ่มจะปล้ำในกันตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
นี่แหละครับฝ่ายแดงวันนี้นะครับรุ่งเรืองเล็กน้ำเงินก้องกุลาโอ้โหต่อยกันเบียดไปเบียดมาวันนี้มาดูว่ารุ่งเรืองเล็กแดงนะครับน้ำเงินก้องกุลาเอาเดินอีกก้องกุลาเอามา ลุยอย่างเดียวเอาลุยลุยมายังตีไม่ได้นะครับ
นี่ครับมาชกไปชกมาชักจะปวดหัวแล้วครับฝ่ายน้ำเงิน ก้องอูศอกมาถากไปถากไป มานี่ครับพี่มุมครับพี่มุมน้ำเงินบอกว่าหมัดศอกหมัดศอกครับ มาตอนนี้แข้งซ้ายแข้งซ้ายอย่าพึ่งอือหือนี่ครับเอาจิ้มเข้าไปโอ้โหแต่ว่าลูกเงืองเล็กโอ้โหนี่แหละครับมามาเก่าเลยครับ
เรียกว่ารุ่นพี่นะครับอาศัยความเก๋ามาสู้นะครับรูปร่างนี้อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับดูนะครับจังหวะออกแข้งขวาลูกถีบโอ้ทีมงานนี่บอกให้ก้องกุลานี่ต่อยหมัดฟันศอกนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วมาถึงตอนนี้ดูว่าจะทำได้หรือเปล่ารุ่งเรืองเล็กเองก็เก๋าเหลือเกินไม่ปะทะด้วยนะครับคุมเกมไปเรื่อยเข้าในก็ล็อกเอาไว้โอ้ยเททิ้งอีกครับพี่เลี้ยงบอกไม่ต้องรอไม่ต้องถอยนะครับชนอย่างเดียวชนเข้าไปเบียดเข้าไป โอ้โหแต่ดูครับความเก๋าความเขี้ยวรุ่งเรืองเล็กนะครับออกแข้งเข้าในก็ล็อกเอาไว้ไม่เปิดโอกาสให้ก้องกุลานี่ได้ต่อยหมัดสับศอกเลยครับ
อ้าว รุ่งเรืองเล็กเป็นฝ่ายตั้งโต้นะครับ
โอ้โหนี่ครับ วันนี้รุ่งเรืองเล็กครับ มาดีจริงๆครับ มาถึงตัวแกยากเหลือเกินแต่ว่าก้องกุลา
โอ้ยนี่ครับเอาแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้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  โอ้
โอ้โห
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยฤาษีขี่จักรยานใส่หมวกกันน็อกเป็นไปได้ยังไง โอ้ยหลับสนิทสิทธิ์ยาวเหยียดไม่ลุกเลยนะครับโอ้โหก้องกุลาทำได้จริงๆนะครับพลิกบนปี้เลยหมัดเดียวไม่เหลียวแลนะครับในการชกกับรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาโอ้โห
สามเพลง
นี่สจต้องปราจีนโอ้โหเทระเบิดเถิดเทิงอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเอามาดูภาพช้าอีกนิดนึงเอาขยับโอ้ปังเดียวเลยนะครับพระรามจองถนนทีเดียวเลยไม่เหลียวแลปังเข้าไปเนี่ยปังเดียวเลยนะครับโอ้โหก้องกุลาซ้ายรัวๆปังเดียวเลยเลิกเลยนะครับรุ่งเรืองเล็กเอามาดูอีกมุมหนึ่ง ฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเป็นไปได้ยังไง โอ้
ครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับระหว่างตีโต้สสต้อยแปดริ้ว กับเพชรนพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่ในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์โอ้โหตีโต้นี่เปิดเกมนะครับเดินเบียดอย่างเดียวขยับเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนเพชรนพเก้านี่ชกในรูปเกมตั้งรับนะครับรอจังหวะสองคอยบังคอยโต้ไม่รีบร้อนแต่ว่าตีโต้นี่ไม่สนนะครับเดินเร็วแล้วนะครับเปิดเกมเต็มตัวแล้วครับ
เอาตีโต้เป็นฝ่ายขยับเข้ามาอีกมาโอ้โห เสียวไส้เสียวไส้ปังเข้าไปออกให้ดีนะออกให้ดีนะเพชรนพเก้าโมโหแล้วนะตีโต้เอามาข้างหลังอีกแล้วโอ้โหศอกกลับก็มาด้วยตีโต้อ่าปกตินี่ตั้งรับเนี่ยจะสวยนะเก่งแต่วันนี้ต้องไล่เอาขยับมาอีกเพชรนพเก้าเอาไม่หลงทางง่ายๆนะครับเอาหลุดมาหรือหลุดมาหรือ
นี่ครับมหาประเภทคลาสสิก ไอ คิว นี่ทะลุหนึ่งร้อยแปดสิบครับทั้งคู่นะครับอ่ะลองดูครับ โอ้โห มา ขนาดเฉียวเฉียวยังหวาดเสียวเลยครับ นี่ครับ มาดูหน้าหน้าตาชกแล้วมีความสุขด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าออกอาวุธนี่โอ้กากดอยู่กดหล่นด้วยกันทั้งคู่เลยครับ อือหือ เด็กๆนี่ก็อยู่กับพี่อัดอบุญช่วยแล้วครับเจ้าตีโต้มาตอนนั้นถือว่าเป็นดาวรุ่งยอดไอแอดเลยครับ
ตอนนี้นะครับมาเจอกันนี่ตอนนี้นี่ทั้งหมัดทั้งแข้งนะครับบวกกันจังหวะบวกหมัดนี่หน้าหวาดเสียวนะครับใครพลาดโดนเข้าไปจังๆนี่ก็หล่นได้เหมือนกันเริ่มจะงัดความเก๋ามาใช้แล้วตีโต้โอ้โหมาเกี่ยวได้นี่เททิ้งเลยไม่ยอมนะครับเพชรนพเก้าก็ยังชกในเกมตั้งรับเหมือนเดิมปล่อยให้ตีโต้นี่ขยับเข้าไปมีเตะล่างบ้างนะครับลำตัวแล้วก็มีหมัดนี่นะครับจังหวะบวกกันใครพลาดนี่หล่นได้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกไม่มีใครยอมใครโอ้ในยกปลายยกนี่โดนเททิ้งไปอีกครั้งกับตีโต้เรียกว่ายังคงขยับเข้าหาเหมือนเดิมตีโต้มีหมัดมีเตะเจาะยางมีแข้งเพชรนพเก้านี่คอยตั้งรับนะครับแต่ว่าโอ้โหโต้คืนแต่ละดอกนี่ก็ชัดเหมือนกันเอาแล้วครับแข้งซ้ายหน้าตีโต้เริ่มทำงานได้ดียกนี้เพชรนพเก้าต้องขยันกว่านี้นะครับไปชกตั้งรับเยอะๆนี่ก็ไม่ดีนะครับเอาเลยครับเกมการชกตอนนี้สถานการณ์ในเวทีนี่ถือว่ายังเบียดกันแล้วครับ
ดีนะเมื่อกี้กบก้มหลบทันนะไม่งั้นคอหลุดเออเพชรนพเก้านะครับน้ำเงินตีโต้ขยับคู่แล้วรุ่นพี่รุ่นพี่ตีโต้คู่ก่อนคู่ก่อนเอา เพชรนพเก้าเอาเข้ามาเข้ามา เอาซ้ายไปตีโต้เอาโอ้โหแกพยายามจะกวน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 ให้เพชรนพเก้าเนี่ยโมโหให้ได้นะครับตีโต้
ครับนี่ครับโอ้โห มา รับก็ได้เปิดเกมก็ดีครับมาแต่ว่าตอนนี้ ไหนไหน มาตีกันไม่ถนัดกรรมการแกะแยกก่อนครับ
เรียกว่าพยายามจะปล้ำในตีเข่าเลยตีโต้ออกแข้งนะครับยังขยับเข้าหาเหมือนเดิมดูเพชรนพเก้าชกจังหวะสองนะครับคุมเกมคอยตั้งรับคอยดึงแต่ก็ ดูว่าตีโต้นี่ก็ยังไม่สนไม่ สนใจอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นมวยแข้ง นี่แหละครับแข้งขวาเพชรนพเก้าบังไว้แต่ก็ยังโต้คืนไม่ได้นะครับโอ้ชกแบบนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นี่คึกคักมากครับ
อ้าวนี่แหละครับ
คู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาตลอดเลยครับอ้าวตีโต้ขยับ กระโจนเข้าไปแต่ว่า มันประชิดตัวไปหน่อยครับโอ้โห
เพชรนพเก้านี่ต้องโมโหมั่งนะครับต้องตั้งรับเยอะๆไม่ดีเพราะตีโต้นี่เขาเปิดเกมเดินตลอดขยับเข้าไปโอ้แข้งขวาคอยโต้ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันนะครับตีโต้เพราะว่าเดินมาตลอดตั้งแต่ยกแรก
อ่ะยกสุดท้ายครับหาสามนาทีที่เหลืออยู่อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับมาเปลี่ยนหน้าที่กันบ้างหรือเปล่าตีโต้มานี่ครับโอ้โห โอ้แต่ว่านี่ครับหักล้มลงไปเอาคืนทันที
โอ้โหจะรวบล่างเนี่ยแต่มาโดนเททิ้งไปดูว่าในช่วงพักยกนี้ทีมงานของเพชรนพเก้านี่บอกให้เดินครับให้เบียดให้ชนอย่างเดียวมีหมัดมีศอกต้องออกมีอะไรนี่ต้องงัดออกมาให้หมดดูตีโต้อาศัยความเก่านะครับหรือว่าวงในนี่พอลงล่างนี่ก็หมุนออกข้างเลยไม่ปล่อยให้เพชรนพเก้านี่ทำอะไรได้ถนัดครับ
เอาชนอีก มา สี่ยกไม่ยอมชนนะครับเพชรนพเก้ามาชนยกนี้เอา มาดูว่าถั่วสุกงาไหมหรือเปล่า ฝ่ายแดงตีโต้นะครับน้ำเงินเพชรนพเก้า นี่แหละครับทูฟยูมวยมันวันศุกร์คู่เอกวันนี้นะครับ ตีโต้แดงน้ำเงินเพชรนพเก้าเดินอีก ยกนี้ต้องลุยแล้วนะครับเพชรนพเก้าไม่เดินไม่ได้อ้าวดูตีโต้ตีเอ้าเทกระจาดโอ้นี่แหละลูกเก๋าไม่ใช่ว่าลูกนี้ใครจะทำง่ายๆนะต้องมีประสบการณ์มีกระดูกด้วยนะ
เดินมา เดินมาสี่ยกนะครับตีโต้ตอนนี้ออกมาคุมเกมดูว่าจะมั่นใจดูลูกปั้มนะครับอ่าปล้ำในลงล่างรัดเอาไว้นี่ทำให้เพชรนพเก้ายังปล้ำตีไม่ได้บางจังหวะนี้ก็เททิ้งไปอีกเพชรนพเก้าชักจะโมโหมีหมัดมีศอกเสริมขึ้นมาแล้วนะครับจะเดินช้าไปหรือเปล่านะครับสี่ยกแรกนี่ไม่ยอมเดินครับ
ชูมือให้แดงนะครับตีโต้นะครับตีโต้ตีโต้วันนี้สสต้อยแปดริ้วนะครับ เป็นฝ่ายชนะเพชรนพเก้านะครับเพชรยินดีอะคาเดมี่โอ้โหดูดิ นี่นะครับวันนี้อาศัยลูกเก๋าว่างั้นเถอะนี่แหละครับ ทู ครับ